ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่หกร้อยหนึ่งสำเร็จหรือ เทียนห่วงเหล่าผู้อาวุโสต่างมองวิหกสีดำนั้นโดยความสุขร่างกายพวกเขาสั่นไปหมด พวกเขาสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่สูงส่ง ทำให้กระทั่งสายเลือดยังเดือดพล่านสมาชิกเผ่าวิหกโรกัน ที่มีสายเลือดวิหกอมตะ แต่มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถปลูกสายเลือดได้ และยิ่งหายากขึ้นไปอีกก็คือคนที่พัฒนาเป็นวิหกอมตะอย่างแท้จริง จิวโหยวิวัฒนาการเป็นวิหกอมตะได้แล้ว ทุกคนที่นี่จึงรู้สึกถึงแรงกดดันจากสายเลือดของตนเอง ผู้อาวุโสรูจิวโหยบรรลุระดับเทียนจื้อจุนแล้วใช่ไหม เทียนห่วงถามด้วยความตื่นเต้น เขาสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของบุตรสาวแต่ไม่สามารถบอกระดับได้ หลังจากสัมผัสผู้อาวุโสรูบอกว่าจิวโหยน่าจะไปถึงระดับเทียนจื้อจุนขั้นหลิงระยะปลายแล้ว มนุษย์และเทพอสูรไม่เหมือนกัน มนุษย์จะฝึกฝนไปทีละขั้น และทีละขั้น ส่วนเทพอสูรจะไม่ก้าวหน้าขึ้นอีก เป็นเวลาหลายปี แต่ในช่วงเวลาที่มีการพัฒนาพลังของพวกเขาจะทะยานไปสู่จุดสูงสุดจนไม่อาจจินตนาการได้ นั่นหมายความว่าจิวโหยตอนนี้แข็งแกร่งกว่ามู่เฉินในแง่ของขุมพลัง ระดับเทียนจื้อจุนขั้นหลิงระยะปลายสุดเทียนห่วงและผู้อาวุโสคนอื่นก็ดีใจมาก ที่แล้วมาเผ่าวิหกโรกันได้แต่พึ่งพาผู้อาวุโสรูที่เป็นจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นหลิงเพียงคนเดียวในการแทรกเข้าสู่อันดับของเผ่าเทพอสูรทว่าพวกเขาเผชิญหน้ากับความท้าทายตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้อาวุโสรูเข้าสู่วัยชราเพราะเนื่องจากเขาไม่สามารถก้าวหน้าได้ต่อไป อย่างไรก็ตามวิวัฒนาการจิวโหยทำให้พวกเขาหลุดพ้นจากความคับแค้นใจและสิ้นหวังนางได้วิวัฒนาการกลายเป็นมหาเทพอสูรวิหกอมตะ ในแง่ความแข็งแกร่งสามารถติดหนึ่งในสามอันดับแรกก็ว่าได้ ด้วยการมีอยู่ของจิวโหยไม่ต้องพูดถึงเผ่าเทพอสูรเหล่านั้นแม้แต่เผ่ามหาเทพอสูรยังต้องให้ความยำเกรงต่อเผ่าวิหกโรกัน ขณะทุกคนกำลังชื่นชม พวกเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างใบหน้าแต่ละคนก็เปลี่ยนไป ทำไมถึงมีภัยวิบัติสายฟ้าขึ้นมาอีกทุกคนต่างมองเมฆที่รวมตัวนั้นด้วยอาการผันผวนที่น่ากลัว ไม่ใช่ของจิ้วโหย ผู้อาวุโสรูพูดขึ้นเทียนห่วงเองก็ตกใจถ้าไม่ใช่ของจิ้วโหยแล้วเป็นของใครกัน ทันใดนั้นเขาก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้และมองไปยังมู่เฉิน ไข่ใบมหึมาสองฟองปรากฏเหนือร่างมู่เฉินไอ้ไข่แดงๆนั่นคืออะไรกัน ทำไมถึงน่ากลัวขนาดนี้ รัศมีสายเลือดปิดกั้นการสัมผัสพวกเขา แม้แต่ผู้อาวุโสรู้ยังไม่รู้ว่าอะไรกำลังจะออกมาจากในไข่นั้น เสียงสายฟ้าก็ดัง ดึงดูดความสนใจของมู่เฉิน ดวงตาเขามองเมฆนั้น เขารู้ได้ว่าพลังที่สร้างขึ้นในเมฆฝนสายฟ้าจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าที่โจมตีจิวโยอีกแต่ในไม่ช้าเขาก็คิดได้ว่ามังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริง เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ด้อยไปกว่าวิหกอมตะ เมื่อทั้งสองก่อกำเนิดขึ้นจึงเป็นธรรมดาที่เมฆฟ้าคะนองจะน่ากลัวกว่า หวังว่าจะทนได้นะ เขามองไข่ทั้งสองนั้น พวกมันไม่สามารถพึ่งพาปัจจัยภายนอกสำหรับภัยบัติสายฟ้า มังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริงต้องพึ่งพาตัวเองเท่านั้นขณะมู่เฉินพูดกับตัวเอง เมฆฝนฟ้าคะนองสีดำ ก็กวนตัวถึงขีดสุดทั่วบริเวณก็มืดลง สายฟ้าสีดำสองสายที่คล้ายกับกรงเล็บมังกร ก็พุ่งโจมตีใส่ไข่ท้องฟ้าทั้งผืนเรือนลั่น ขณะไข่สองฟองสั่นไหวราวก็ถูกกลืนกินไปหนึ่งส่วนเมื่อสายฟ้าแรกไม่ได้ผล ภัยพิบัติก็เริ่มรุนแรงสายฟ้าสีดำจำนวนมากถูกฟาดลงมาทำให้กระทั่งนางขัวผู้อาวุโสรูยังชา เพราะกับการโจมตีรุนแรงของสายฟ้าไข่สีแดงเข้มก็เริ่มหดขนาดลงตัวมู่เฉินก็ประสานมือเข้าด้วยกันแกนโลหิตชั้นยอดขนาดเท่ากำปั้น ก็ระเบิดออกมา พร้อมรัศมีสายเลือดพุ่งเข้าไปในไข่ทั้งสองใบ โดยการสนับสนุนของรัศมีสายเลือดทำให้ไข่ฟื้นตัวกลับมา แต่เห็นชัดว่าเป็นเพียงชั่วคราว ไข่สีแดงยังคงลดขนาดจากสายฟ้านั้นก็จะเหลือเท่าขนาดประมาณหนึ่งพันจัง และภาพนั้นทำให้พวกเทียนหัวกับคนอื่นกังวลแม้พวกเขาจะไม่รู้ว่ามู่เฉินกำลังทำอะไร แต่พวกเขารู้ว่าไข่สีแดงเข้มทั้งสองเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วแต่เมื่อเทียบกับความกังวลคนอื่นมู่เฉินก็ค่อยๆผ่อนคลายเนื่องจากเขารู้สึกได้ว่าความผันผวนของสิ่งมีชีวิตจากไข่สองฟองก่อกำเนิดขึ้นแล้วขณะที่เมฆฝนยังคงบีบกดก็ได้ก่อตัวเป็นกรวยที่มีริ้วสั่นไหวของสายฟ้าที่รวมตัวกันเป็นเสาสายฟ้าขนาดมหึมาเมื่อเสานั้นพุ่งลงมาก็ฉีกออกจากกันกลายเป็นมังกรสายฟ้าสีดำและหงฟ้าสายฟ้าสีดำพร้อมกับพลังที่สามารถลบภูเขาในรัศมีแสนลี้ได้หากตกลงมา แต่ขณะนั้นเองไข่สีแดงเข้มสองฟองก็แตกออกเสียงคำรามมังกรและหงฟ้าก็ดัง รัศมีก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเทียนห่วงกับผู้อาวุโสพากันตกใจเมื่อเห็นมังกรและหงฟ้าขนาดมหึมา มังกรมีสีทองประกอบด้วยแสงลึกลับ บนเกล็ดมีพลังในการทำลายล้าง เกล็ดยังสลักด้วยสัญลักษณ์โบราณหงฟ้ามีสีทองดูสูงส่งพร้อมลาวาสีทองหยดลงมาจากปีก ความกดดันที่น่ากลัวนั้นแผ่กระจายไปทั่ว ทำให้ใบหน้าทุกคนเปลี่ยนไปนั่นคือมังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริง เทียนห่วงกับคนอื่นแสดงความไม่อยากเชื่อ ในฐานะสมาชิกเผ่าเทพอสูรเป็นธรรมดาที่พวกเขาจะสามารถสัมผัสถึงการปราบปรามของสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่าพวกเขาทั้งสองนั้น เนื่องจากนี้มังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริงยังมีร่างเนื้อไม่ใช่ภาพลวงตาเป็นไปได้ยังไง มู่เฉินสร้างมังกรและหงฟ้าแท้จริงได้ยังไงต้องรู้ว่าหงฟ้าและมังกรเป็นจักรพรรดิในเผ่าพันธุ์ทั้งสองมีสายเลือดสูงส่งแม้แต่ในเผ่าพวกมันเองก็ยากจะเกิดมาสักคนแต่ตอนนี้มู่เฉินกลับให้กำเนิดทั้งสองขึ้นมา ท่ามกลางสายตาไม่อยากเชื่อมหาเทพอสูรทั้งสองทะยานขึ้น ใช้ร่างที่ทรงพลังปะทะกับมังกรสายฟ้าและหงฟ้าสายฟ้า พื้นฟ้าและพื้นดินสั่นสายฟ้าก็ส่องประกายทำให้เกิดคลื่นกระแทก มังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริง ก็คำรามสายฟ้าเหล่านั้น ก็ไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้ นอกจากนี้ ความผันผวนของคลื่นหลิงจากร่างกายพวกมันก็เพิ่มขึ้นมากเพียงแค่สิบลมหายใจก็ก้าวข้ามระดับไปถึงขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซียนผู้อาวุโสรูก็พูดว่ามังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริงไปถึงระดับเทียนจื้อจุนขั้นเซียนระยะต้นได้แล้วเทียนห่วงกับคนที่เหลือก็มองหน้ากันพวกเขาตกใจใครจะคิดว่ามู่เฉินไม่เพียงแต่ให้กำเนิดมังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริง ยังสามารถยกระดับพวกมันไปถึงระดับเทียนจื้อจุนขั้นเซียนได้อีกด้วยถึงระดับเทียนจื้อจูนขั้นเซียนแล้วงั้นหรือ มู่เฉินก็ตกใจตอนแรกคิดว่าอยู่ในระดับเทียนจื้อจุนขั้นหลิงระยะปลาย ทว่าเขาไม่คิดมาก่อนว่ามังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริงจะแข็งแกร่งกว่าเขาอีกอย่างไรก็ตาม เขาเนี่ยมองมังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริงนั้น เขารู้สึกได้ว่าสิ่งมีชีวิตทั้งสองไม่มีจิตสำนึกของตัวเองในระดับหนึ่งช่างคล้ายกับร่างรองที่เขาฝึกฝน ทว่าตัวเขาไม่ได้ใส่ใจ เพราะมังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริงมีต้นกำเนิดมาจากเขา จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีสติสัมปชัญญะเป็นของตัวเองเขาแค่โบกมือมังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริงก็ปลดปล่อยเสียงคำรามขณะพลิ้วไหวมังกรแท้จริงกลายเป็นงูตัวจิ๋วฝังอยู่ในแขนเสื้อขณะหงฟ้าแท้จริงกลายเป็นนกตัวน้อยเกาะอยู่บนแผ่นหลังเมื่อรู้สึกถึงความเชื่อมโยงนั้นตัวเขาอดยิ้มไม่ได้ในที่สุดเขาก็สามารถเลี้ยงดูพวกมันหลังจากทำงานหนักมาตลอด ขณะนี้เองวิหกสีดำก็โผทะยานกลายเป็นเงาคนผู้หนึ่งเมื่อทุกคนมองไปที่ร่างนั้นแม้แต่มู่เฉินยังตกใจ จิวโหยได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์ชุดสีดำนั้นพร้อมกับเรือนผมมีรัศมีลึกลับสูงส่ง ม่านตาคล้ายกับมีเปลวไฟที่มาจากก้นบึ้ง ในอดีตจิวโหยเต็มไปด้วยความพยศ แต่ขณะนี้นางมีเสน่ห์ลึกลับกลิ่นอายสายเลือดสูงส่งทำให้ผู้อื่นไม่กล้าเข้าใกล้ เมื่อรู้สึกถึงสายตาของมู่เฉิน จิวโหยก็หันกลับมายิ้มเมื่อมองไปที่รอยยิ้มนั้น ดูท่าไม่ว่านางเนี่ยจะเปลี่ยนไปอย่างไรนางยังคงเป็นจิวโหยพี่สาวที่คอยปกป้องเขาแบบเดิมทวีปเทียนลั่วกองบัญชาการใหญ่ตำหนักมู่ภูมิภาคทางเหนือ มู่เฉินนั่งกุมขมับกับรายงานที่วางบนโต๊ะนี่เป็นรายละเอียดบรรณาการจากกองทัพต่างๆที่อยู่ใต้อานัตของเขา เฮ้ยหลังจากผ่านไปแค่ครึ่งวันมู่เฉินก็เหนื่อยล้าหลังจากนั้นมองม่านทั่วโรที่กำลังยิ้มด้วยความสะใจ เขาได้พูดว่างานพวกนี้ไม่จำเป็นให้ข้าต้องมานั่งอ่านเองหรอกมั้ง ม่านทั่วโรเลยบอกว่าเจ้าเป็นประมุขตำหนักมู่ก็ต้องเข้าใจรายงานที่เกี่ยวกับตำหนักมู่สิตัวมู่เฉินก็ถอนหายใจ เขากลับมาที่ตำหนักมู่เมื่อครึ่งเดือนก่อนตอนแรกคิดจะได้พักผ่อนแต่ใครจะไปคิดว่ามันทั่วหลัวจะไม่พอใจที่เขาทิ้งงานก็เลยโยนงานทั้งหมดคืนให้กับเขาครึ่งเดือนนี้เขารู้สึกเหนื่อยกว่าการต่อสู้กับควงเฉียนจื้อเสียอีก เอาแหละข้ารู้ว่าพวกเจ้าลำบากมู่เฉินก็ยกมือขึ้นยอมแพ้เขารู้ว่ามันทั่วหลัวตั้งใจทำแบบนี้เพื่อสอนบทเรียนเพราะเขาไม่เคยใส่ใจเรื่องงานในตำหนักมู่เลยนับตั้งแต่ก่อตั้งมา เมื่อจิวโหยกับเฉียนเทียนเห็นภาพก็อดยิ้มไม่ได้ไม่มีใครคิดหรอกว่าดาวรุ่งแห่งมหาพันภพคนใหม่จะยอมแพ้ง่ายดายแบบนี้ ศึกระหว่างมู่เฉินกับฮวงเฉียนจื้อดังไปทั่ว สิ่งนี้ทำให้ชื่อของมู่เฉินดังขึ้นอีก เนื่องจากทุกคนรู้ดีว่าฮวงเฉียนจื้อเคยสังหารจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซียนระยะกลางมาแล้วพร้อมกับความพ่ายแพ้ของเผ่าหงฟ้าที่ภาคภูมิใจ นั่นหมายความว่ามู่เฉินแข็งแกร่งกว่าฮวงเฉียนจื้อมาก แต่ที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นคือมู่เฉินเป็นจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นหลิงระยะกลางซึ่งอาจแปลได้ว่าเขาอยู่ยงคงกระพันภายใต้ระดับเทียนจื้อจุนขั้นเซิงเมื่อไปถึงระดับเทียนจื้อจุนขั้นเซียน เมื่อเห็นว่ามู่เฉินยอมแพ้ท่าทีมั่นทั่วหลัวก็อ่อนลง แล้วค่อยๆเหยียดตัวดึงรายงานออกมา ตำหนักมู่ได้รับของเหลวจื้อจุนรวม หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านหยดในปีที่ผ่านมาของเหลวจื้อจุน หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านหยด มู่เฉินตกใจเมื่อได้ยินจำนวน อดีตอาณาเขตกงเวสวรรค์ไม่ได้กระทั่งของเหลวจื้อจุนถึงร้อยล้านหยดต่อปีด้วยซ้ำเจ้าคิดว่ามากไปเลย มู่เฉินก็ประหลาดใจมันทั่วหลัวมองมา มู่เฉินยิ้มว่าไม่เยอะหรอก เขาชัดเจนเกี่ยวกับข้อมูลเชิงลึก จาก หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านหยด เจ้าได้รับ เจ็ดร้อย ล้านหยดสำหรับการฝึกฝน ผู้อาวุโสเฉียนเทียนใช้ สี่ร้อย ล้านหยดต่อปี ตอนนี้จิวโหยบรรลุระดับเทียนจื้อจุน ต้องได้รับ สี่ร้อย ล้านหยดเช่นกัน จึงมีเหลือเพียง สี่ร้อย ล้านหยดสำหรับเรื่องอื่น เจ้ารู้ไหมว่าตำหนักมู่มีกี่ปากท้องที่ต้องเลี้ยงดู มู่เฉินก็อึ้งก่อนจะรู้สึกผิด เห็นชัดว่าเขาไม่คิดมาก่อนเลยว่าตัวเอง ใช้ไปถึงหนึ่งส่วนสาม ยิ่งตอนนี้เขามาถึงระดับเทียนจื้อจุน ยิ่งต้องการทรัพยากรจำนวนมาก แต่ถ้าไม่มีทรัพยากร การบ่มเพาะของเขาก็จะลดลงอย่างมาก นี่เป็นสาเหตุที่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนหลายคนสร้างกองทัพของตน เนื่องจากพวกเขาต้องการพลังเพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการฝึกฝน ข้าไม่ต้องการมากขนาดนี้ จิวโหยพูดขึ้น นางไม่คิดเหมือนกันว่าจำเป็นจะต้องใช้ทรัพยากรมากขนาดนี้ มันทัวหลัวก็ส่ายหน้า นี่คือกฎ จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนทุกคนเป็นเสาหลักของขั้วอำนาจใหญ่ และถ้าตำหนักมู่ไม่แม้แต่จะรักษาเอาไว้ จะมีคนต้องการเข้าร่วมกับเราในอนาคตได้ยังไง มันทัวหลัวก็พูดว่า แต่ตอนนี้ตำหนักมู่สามารถสนับสนุนพวกเจ้าได้เพียงสามคน หากมีคนอื่นเพิ่มเติม เราไม่สามารถสนับสนุนพวกเขาได้แล้ว ท่าทีมู่เฉินก็เป็นการเครียดมากๆ สิ่งนี้ส่งผลต่อการเติบโตของตำหนักมู่ เพราะจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนเป็นรากฐานของขั้วอำนาจ และจำนวนก็แสดงถึงความแข็งแกร่ง ตอนนี้พวกเราควรทำยังไง รักษาสถานะนี้ไว้ และค่อยๆกลืนกินดินแดนมากขึ้น เพื่อขยายอิทธิพลตำหนักมู่ ตอนนี้ความอำนาจมากมายในทวีปเทียนลั่วตั้งระวังตำหนักมู่ เราจึงไม่สามารถขยายตัวได้มากเกินไปในปีที่ผ่านมา กลัวว่าจะโดนตอบโต้ หลังจากคิด หากข้อมูลขั้วอำนาจสูงสุดที่อยู่เบื้องหลังสำนักเหล่านั้น ในทวีปเทียนลั่วแล้วหรือยัง มันทัวหลัวก็หยิบม้วนกระดาษขึ้นมา มู่เฉินก็เปิดชื่อห้าชื่อที่กระแทกเข้าตา ความอำนาจทั้งห้ามีชื่อเสียงมากในมหาพันภพ ภูเขาตันหยาง ผู้อาวุโสตันหยาง เมืองเฉียนยิ่ง เจ้าเมืองโยเฉียน สำนักเซียนสายฟ้าม่วง จอมยุทธจือเหลย หุบเขาไปหู ราชันไปหู ประตูหลิงกุย ราชันกุยตี้ ประมุขความหน้าสูงสุดสี่ชื่อแรกล้วนอยู่ระดับเทียนจื้อจุนขั้นเซียนระยะต้น ส่วนกุยตี้ก้าวเข้าสู่ขั้นเซียนระยะกลาง ทวีปเทียนลั่วสมกับเป็นมหาทวีป มีความซับซ้อนอย่างแท้จริง ความน่าสูงสุดในระดับนี้ มีถึงห้าขั้วอำนาจเมื่อก่อนไม่มีจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนเข้ามาแทรกแซงเนื่องจากกฎไม่ได้บัญญัติของทวีปแต่พวกเขาสนับสนุนขุมกำลังเพื่อเป็นตัวแทนใครจะคิดว่าตำหนักมู่จะมีสัตว์ประหลาดอย่างเจ้ามาอยู่ในเวลาเพียงไม่กี่ปีก็ทำลายสถานการณ์ในทวีปจนยับเยินช่วงแรกที่สำนักเรารวมจักรวรรดิเหนือความน่าสูงสุดทั้งห้าก็ส่งคำเตือนเราว่าอย่าเข้าไปยุ่งในดินแดนอื่นของทวีปเทียนลวกขณะเดียวกันก็ขัดแข้งขัดขาการขยายตัวของเราด้วยแต่หลังจากข่าวการต่อสู้ของเจ้าในเผ่าฟู่ถูความน่าสูงสุดทั้งห้าก็หวาดผวาจนหยุดขัดขวางเรามู่เฉินก็พยักหน้าเขารู้ว่าความน่าทั้งห้ากลัวว่ามารดาของเขาที่เป็นหลิงเจิ้นต้าจงซื่อจะเข้ามาแทรกแซงและนางยังเป็นผู้อาวุโสของเผ่าฟู่ถูมีกองกำลังมากมายทว่าสถานการณ์ปัจจุบันก็เป็นปัญหาแม้ตำหนักมู่จะเต็มไปด้วยแรงผลักดันแต่พวกเราถูกล้อมกรอบอยู่ในจักรวรรดิเหนือโดยขั้วอำนาจทั้งห้า หากพวกเราฝ่าฝืนออกไปจะเป็นการบังคับให้ขั้วอำนาจสูงสุดทั้งห้าร่วมมือกันจัดการพวกเราซึ่งเป็นหายนะ สำหรับตำหนักมู่ เพราะสุดท้ายมู่เฉินคงไม่สามารถให้มารดาออกหน้าจัดการคนเหล่านั้นแทน ตำหนักมู่เป็นขุมกำลังเขาเขาอยากพึ่งพาตัวเองในการพัฒนาให้แข็งแกร่งขึ้นแต่ถ้าตำหนักมู่ต้องการเติบโตอย่างแข็งแกร่งและก้าวเข้าสู่จุดสูงสุดของมหาพันภพ พวกเขาต้องครอบครองทวีปเทียนลั่วทั้งหมดเพื่อจะได้ใช้ทรัพยากรมากขึ้นไม่ใช่เพราะมู่เฉินมีความทะเยอทะยานแต่เขารู้ดีว่าหากตำหนักมู่เติบโตอย่างแข็งแกร่ง ต่อให้พวกเขาไม่ได้เป็นฝ่ายเปิดก็ยังต้องต่อสู้กับขั้วอำนาจสูงสุดทั้งห้ายังไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ตามสถานการณ์ หากไม่ใช่เพราะชิงเหยียนจิงเป็นผู้อาวุโสใหญ่เผ่าฟู่ถูความน่าสูงสุดทั้งห้าคงเคลื่อนไหวต่อต้านตำหนักมู่ไปนานแล้ว ในมุมมองพวกเขาตำหนักมู่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเป็นภัยคุกคามมานานแล้วไม่ต้องรีบร้อนมู่เฉินคิดขอแค่คงสถานการณ์ปัจจุบันของตำหนักมู่ไว้ แล้วข้าจะท้ายพวกเขา วิ่งหางจุกตูดออกจากทวีปเทียนลั่วด้วยความหวาดกลัวเอง แม้อีกฝ่ายจะได้เปรียบด้านจำนวนแต่ถ้ามีเวลาเพียงพอลอยเขาก้าวเข้าสู่ระดับเทียนจื้อจุนขั้นเซียนความนาจเหล่านั้นจะรู้ว่าต้องทำอย่างไรในขณะมู่เฉินไม่จำเป็นต้องใช้กองทัพเพื่อครองทวีปทั้งหมด เมื่อได้ยินคำพูดนั้น ข้าเกรงว่าพวกเขาไม่คิดจะให้เวลากับเจ้าน่ะสิ เจ้าหมายถึงอะไร ใบหน้ามันทั่วรัวเปลี่ยนไป ข้าได้รับข่าวว่าไม่กี่วันก่อนความน่าสูงสุดทั้งห้าจับมือกันสร้างพันธมิตรเทียนลั่วขึ้นมา ข้ากังวลว่าเป้าหมายจะพุ่งมาที่เรา เขาไม่คิดว่าความน่าสูงสุดทั้งห้าจะเด็ดเดี่ยวเพียงนี้ถึงขนาดสร้างพันธมิตรเพื่อขัดขวางตำหนักมู่ขณะมู่เฉินเงียบทุกอย่างก็เงียบทันใดนั้น แสงสายหนึ่งก็ทะยานออกมามันทั่วรัวคว้าเอาไว้เกิดอะไรขึ้น มีข่าวว่าในสามวันข้างหน้าประมุขทั้งห้าของพันธมิตรเทียนลั่วจะจัดงานเลี้ยงในเมืองเทียนลั่วแล้วพวกเขาส่งเทียบเชิญมาให้เจ้า งานเลี้ยงหงเหมินละสิ เทียนเทียนพูดขึ้นทำยังไงกันดี มือเนี่ยถูที่โต๊ะใบหน้าภายใต้แสงนั้นกลับปรากฏรอยยิ้ม พวกเขากล้าดีตอนแรกข้าอยากรอสักหน่อยเพื่อที่พวกเขาจะได้ล่าถอยไปด้วยตัวเองไม่คิดว่าพวกเขาจะใจร้อนอยากสู้กับข้าขนาดนี้ ในเมื่อเป็นแบบนั้นเราก็ช่วยทำให้ความปรารถนาพวกเขาเป็นจริงเมื่อพูดจบรัศมีรุนแรงก็ระเบิดเสื้อผ้าจากภายใต้การเคลื่อนไหวราวกับจักรพรรดิผู้เกี้ยวกาดโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ